ชาวเน็ตจับโป๊ะน้องแพนพูดแบบนี้โกหกพี่หนุ่มกลางรายการปะเนี่ย เป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมอย่างมากกับดราม่า #Clubhouse Toxic เหยียดคนอีสาน ซึ่งเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน แพนหนึ่งในกลุ่มเหยียดคนอีสานที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มจริง แต่ไม่ได้ว่าคนอีสานก็ได้มาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส มีพิธีกรดำเนินรายการคือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย หลังจากออกรายการไปทำเอาโลกทวิตเตอร์เดือดอีกครั้ง ออกมาวิพากษ์วิจารณ์จน #Clubhouse Toxic #โหนกระแสติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้ง และสิ่งหนึ่งที่ชาวเน็ตจับโป๊ะคือ เมื่อพี่หนุ่มถามว่ารู้จักต้าไหม แพนตอบว่ารู้จักค่ะ ต้าก็คือปลั๊กค่ะ คุยแต่ในคลับค่ะ ซึ่งตรงนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาโพสต์ภาพจากสตอรี่ไอจีของสาวแพนที่ถ่ายคู่กับหนุ่มคนหนึ่งชาวเน็ตเห็นแล้วถึงกับบอกว่านางบอกว่าคุยกันแต่ในคลับ แล้วรูปขวาคืออะไรคะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุยกันแต่ในคลับเฮาส์รบกวนรีทวิตไปให้ถึงคุณหนุ่มทีค่ะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุยกันแต่ในคลับฮะ หมดคำจะพูด สงสารแม่นางที่ต้องออกมาไหว้แทนลูก อับอายแทน สภาพ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอะโป๊ะไม่โป๊ะ พูดตาม อะดูตามภาพ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ยังคงเป็นที่จับตามองอย่างมากเลยจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ